สวัสดีครับคลิปนี้เรามาเยี่ยมเยียนพลตรีเฉิดวิทย์ กองจินยากองจินดาหรือเสเฉิดที่พวกพวกรู้จักกันเสเฉิดเสครับตอนที่เสเป็นทหารนี้เสเป็นทหารตอนยังไงครับเข้าไปเป็นทหาร
ผมเป็นนักเรียนในร้อยหลักสูตรพิเศษรุ่นที่สาม
นายร้อยหลักเศษรุ่นที่สาม
หลักสูตรพิเศษรุ่นที่สาม
ทำไมต้องเป็นหลักสูตรพิเศษครับ
ก็สมัยตอนนั้นเขารับเฉพาะผู้ที่ มีคุณวุฒิ อนุปริญญาหรือปริญญาตรีเข้าไปเรียนหนึ่งปีสามเดือน
ครับหนึ่งปีสามเดือน
นะเพื่อออกไปชดเชยช่วงนั้นจะมีเหตุวิกฤต ก็เกี่ยวกับเรื่องสถานการณ์บ้านเมืองนะ
ครับผม
สมัยนั้น
ตอนนั้นนักเรียนในร้อยผลิตไม่ทัน
แล้วก็ก็ก็ ก็ในเชิงนั้นนะครับ
ครับผม
แบบนั้นนะครับ
ตอนตอนก่อนนั้นเสจบปริญญาตรีหรือจบจบอะไรไปครับตอน
จบปริญญาตรีมาฮะ
จบปริญญาตรีสาขา
ทางด้านครุศาสตร์
ครุศาสตร์แล้วก็ไปเป็นก็ไปเป็นหลักสูตรพิเศษ
ครับ ในร้อยพิเศษ หา
หลังจากเรียนจบแล้วไปบรรจุเป็นอะไร
ผมบรรจุเป็นผู้หมวดอยู่ที่โคราช
หมวดเป็นโคราช
อ่าพศสามรอพันสอง ที่โคราช
อะไรนะ พอ
พศพศสามตอนนั้นเป็นกรมผสมพศสามรอพันสองหรือรอรอสามพันสอง
รอสามพันสอง
อ่าที่โคราช
หน้าที่ไปรับผิดชอบพื้นที่ไหน
เป็นผู้หมวด
เป็นผู้หมวด
ผู้หมวดมือเล็ก ก็ทำงานทางด้านพื้นที่ทางเขตอีสานใต้
เขตอีสานใต้จังหวัดไหนบ้างครับ
อ่าก็ทางแถวโคราชนะฮะ
ตอนนั้นพศอะไรครับ
สองพันห้าร้อยสิบสี่
สองพันห้าร้อยสิบสี่บ้านเราบ้านเมืองเรานี้ผคหรืออะไรยังเยอะอยู่นะครับ
ก็ยังนะฮะ ยังมีฮะมีฮะพอมี
มาหมายว่าจะผ่านมาแค่สี่สิบปี
ครับ หลังจากนั้นมาก็
ตอนนั้น
อยู่มาที่นั่นปีกว่าผมก็ย้ายมาอยู่ที่ราชสิบเอ็ด
ครับ อ่าครับ
นะ ราชราชสิบเอ็ดก็พอดีทางหน่วยของเราเนี่ยราชสิบเอ็ดเนี่ยเขาส่งกำลังพลขึ้นไปปฏิบัติหน้าที่
ครับ
ที่ภูหินร่องกล้าปีหนึ่งห้าหนึ่งหก
อันนี้ผ่านศึกภูหินร่องกล้าเหรอ
แล้วเขาค้อ ไปมาฮะไปมา
ตอนตอนนั้นภูหินร่องกล้านี้ไม่ได้สงบหมายถึงว่าไม่เที่ยวไม่เที่ยว
ไม่ฮะยังยังมีสถานการณ์อยู่ฮะ
ไอตอนนี้ที่เราไปเที่ยวสวยงามในภูหินร่องกล้านั้นตอนสมัยก่อนนู้นไม่ได้เลย
ก็ไป
เป็นพื้นที่สีแดง
เรามาก่อนพื้นที่สีแดงอันตรายนิดหนึ่ง
ไปไปรบตอนนั้น
แล้วไปไปอยู่ที่นั่น
ไปอยู่ที่นั่น
ปีหนึ่งห้าหนึ่งหกสองยุทธการครับ
หนึ่งห้าหก พกพระไปเยอะเพราะพกไปในฐานะราบสิบเอ็ด
ตอนนั้นราชสิบเอ็ด เยอะครับเพราะเพราะ พวกเราพกพระกันไปเยอะฮะ
เสเส เสเสเขาว่าทหารหนึ่งกองร้อยพกพระหนึ่งกองพลไม่จริง
พกกันเยอะครับเยอะมาก
เสมีพระอะไรบ้างตอนนั้นไป
ก็ถือ ตอนนั้นก็จะมีพระร่วง
ครับ
ก็มีหลวงพ่อแดง
ครับ
หลวงพ่อทวด
ครับ
เหรียญ รัชกาลที่เก้าเหรียญรัชกาลที่อาม
ครับ ครับ
แล้วก็ เหรียญรอห้า
ครับ
นะครับผมพกไป
ครับ
แล้วก็จะมี มีหลายองค์ค่ะหลายองค์
อะไร
มีลำ
พ่อแม่ให้พระอะไรไป
นะฮะ
พ่อกับแม่ให้พระอะไรไป
แม่ก็ให้หลวงพ่อทวด
อ่า ครับผมครับ
หลวงพ่อทวดไป
ครับ ออกไปยิงกี่ครั้งออกไปยิงกันหรือปะทะกันครั้ง
ก็ก็ก็มีฮะมีปะทะฮะมีปะทะหลายครั้งเหมือน
ครับ
ครั้งแรกที่ผมไปรายงานตัวแล้วเข้าพื้นที่ นะฮะส่งผมเข้าไปอยู่ตอนเป็นรายงานตัวที่ทุ่งแสลงหลวง
ครับผม
เสร็จแล้วก็ ถูกส่งตัวไปที่ เข้าไปในพื้นที่ว่า อืมผมลืมลืมชื่อละ
ครับ ใกล้ๆทุ่งแสลงหลวง
ตอนนั้นไปรายงานตัวฐานเราตั้งอยู่ที่ทุ่งแสลงหลวง
ครับ
นะฮะ แล้วก็จะส่งส่งเข้าไปอยู่ที่อะไรห้วยเฮียหินโคนดง
ครับผม
ผมผมจำไม่ได้หน่อย
ครับไปกันเยอะไหม
อืม ตอนนั้นผมไปรายรายงานตัวแล้วกำลังขึ้นไปแล้ว
ขึ้นไปเลย
ผมย้ายจากโคราชฮะผมก็พาตัวผมก็ไปส่ง
ครับ
วันแรกที่เขาส่งเนี่ย พอไปถึงตรงนั้นตรงตรงพื้นที่ของบ้านห้วยเฮีย
ห้วยเฮีย
ป่าขายสำรู้นะฮะ
ครับ
พอดีคนที่นำผมเข้าไปเข้าไปเนี่ย เขาก็บอกเราต้องเดินเพราะเป็นพื้นที่อันตราย
ครับ ครับ
หลังจากเราเดินผ่านไปนิดเดียว
ครับ
ไม่ทันไรก็ นะฮะเอ๊ะบอกผมก็บอกเอ๊ะพื้นที่ตรงนี้เดินตรงนี้มันมองอะไรไม่เห็นเลยผมไปข้างหน้าดีกว่าพอไปข้างหน้าปั๊บก็ยิงพอพอดี
อ่า เอ็ม สิบหก
<laughs> เขาส้มมาเขาเขายิงด้วยปืนเล็กครับ
หรืออาร์พี จี
เอ็มสิบหก
ปืน
อาก้าไม่รู้
ครับ
นะ
ยิงด้วยปืนเล็กปะทะกันเลย
อ่ายิงก่อนเขาเขายิงมาฮะเขาซุ่มยิงเรา
ครับผม
ฮะ ผมผมผมก็กระโดดเข้าป่ามุดเข้าไป
ครับ
ไม่ไม่ถูกผมฮะแต่ลูกน้องโดนหลายคนที่ไปส่งผมนะกำลังที่ไปส่งผม
ครับ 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 ไปกันกี่คนไปในฐานะหมวดหนึ่งหรือไปเป็นกองร้อย
ผมตอนนี้ก็นำผมก็ไปส่งผมเป็นคนเดียวเป็นรายงานตัวตอนนี้กำลังก็ขึ้นไปแล้ว
อ๋อไป อ๋อไปไปรายงานตัวคนเดียว
ฮะ
ครับ อยู่ร่มเกล้าออกออกรบไอ้ทุ่งแสลงหลวงทุ่งแสลงหลวงกี่ครั้ง
ไม่ใช่ร่มเกล้าครับผมไม่ใช่ร่มเกล้า เราไปอยู่ที่ที่ที่
ภูหินร่องกล้า
ฮะ พื้นที่นั้น
ครับอันตรายมากไหมตอนนั้น
ก็อันตรายนะครับพื้นที่เป็นพื้นที่อันตราย
ครับ ครับ
นะฮะ
ออกไปยิงกันกี่เที่ยวหรือทุกวัน
ตอนเราไปอยู่ฐานนี่ไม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 ่ยิงกันทุกทุกที่เพราะนอกจากออกออกยุทธการก็จะมีการปะทะกันตลอด
อ่า ครับ
นะฮะ ปะทะกันตลอด
ผู้ใต้บังคับบัญชาตายมั้งไหมไม่มีนะ
ในหมวดผมนี่ผมไม่เคยนำลูกน้องไปตาย
ในหมด
ในหมวดของผมนี่ไปผมจะไปเป็นกองร้อย นะฮะ
ไม่ไม่ไม่มีลูกน้องในหมวดตายสักคนเลย
ผมไม่อยู่เป็นกองร้อยฮะ ของผมหมวดผมไม่มี
ครับ
ไม่มีไม่มี เราไปด้วยกันแต่แต่แต่คนอื่นก็โดนกันนะฮะ
กลับกลับ กลับมาทุกคนเลยหมด
ของผมในหมวดผมนี่ไม่มี
ไม่มีเลย
ฮะหมวดผมไม่มี
รบอยู่ที่ทุ่งภูหินร่องกล้านานไหม
ปีนึงฮะปีนึงนะ
ปีหนึ่ง
แล้วเราก็ออกยุทธการที่เขาค้อ
ครับ
เขาค้อเราก็ไปยุทธการ
ครับ
ก็ออก
อันตรายไหมเขาเขาตอนนั้น
ยุทธการ อันตรายฮะ ตอนไปเขาค้อนี่ผมไปสมทบกับ รอสิบเอ็ดพันสอง
ครับ
ก็ออกยุทธการ รู้สึกจะปะทะกันทุกวัน
ครับ
อันตราย
มีลูกน้องตายอีกไหมที่นี่
ผมก็ไม่ไม่มี
ไม่มีเหมือนกัน
ผมไม่มี
พกพระดีไปหรอ
ไม่ก็ไม่ทราบเหมือนกัน
ครับ
ไม่ทราบเหมือนกัน
ครับ
เราไป
อ่ะไปอันนี้ไปเขาค้อ
เหมือนพื้นที่ยุทธการมันจะมีร่องกล้าเขาค้อ
อ่าใกล้กัน
นะฮะเขาค้อดี
ครับผม รบอยู่กี่ปีถึงถึงสงบ
ใช่ ปีนึงครับปีนี้ยุทธการหนึ่งห้าหนึ่งหกนะ
ปีหนึ่ง หนึ่งห้าหนึ่งหกสองปีนี่เหรอ
ครับ หนึ่งห้าหนึ่งหกครับปี ยุทธการช่วงปีหนึ่งห้าหนึ่งหก
อ่าครับแล้วหลังจากเขาค้อก็เข้ากรุงเทพหรือไง
ก็กลับกรุงเทพฮะ
ครับ
ก็กลับกรุงเทพ
เสผ่านผ่านศึก
ก็ก็มีก็มี
ยุทธการเขาค้อกับลงอ่าภูหินร่องกล้าสองที่
ก็มา ตอนอยู่อีสานก็ได้ไปทำงานทางเขตอีสานใต้
อ่า
ตอนที่อยู่จบไปใหม่ๆนะทางโคราชนะ
ครับ ครับ
ก็ไปทำงานทางเขตอีสานใต้
ครับ
ก็มีประสบการณ์นิดนึง
พื้นที่ที่อีสานเนี่ยที่เราขับรถไปเที่ยวอย่างปลอดภัยเนี่ยถ้าเป็นปีหนึ่งหนึ่งศูนย์ถึงหนึ่งห้าหนึ่งหกเนี่ยอันตราย
อันตรายครับพื้นที่ไหนนั้นอันตราย
ครับ
อันตรายอยู่ มี
อ่ะโอเค หลังจากนั้นเคยออกศึกอีกไหมหรือไม่ละ
ก็ก็มาฮะก็มี
อ้าวปะปลายเหรอ
ก็เป็นหน่วยล้อเคลื่อนที่เราเราจะมาอยู่ที่เขากวดเมื่อปีหนึ่งเก้า
อ้าว
เขากวดฮะเขากวด
เขาเขาขวดจังหวัดไหน
เขากรวดจังหวัดราชบุรีฮะ
อ่าจังหวัดราชบุรีมีมีศึกอีกเหรอ
อยู่ที่ฮะฮะเป็นไปร้อยล้อเคลื่อนที่เร็วเราไปอยู่ที่นั่น
ร้อยรอขึ้นที่เร็ว
ที่ฮะฮะ ตอนนั้นไปอยู่
ก็คือถ้ามีเหตุต้องรีบออกไปทันทีหรือ
ก็ ก็ไปอยู่ที่นั่นก็มีฮะเราจะทำงานทั้งแถวด้าน ด้านอะไรชายแดนพม่าอะไรพวกนี้ฮะ
ชายแดนชายแดนพม่า
ทางนั้น ตอนนั้นผมไปไปตำแหน่งรองผู้บังคับร้อยละ
อ่ะ
ก็ไม่ค่อยหนักหน่อย
ไม่ต้องไปหนักแล้วไม่ต้อง
ไม่ค่อยหนักนะเดี๋ยวเราก็ออกไป
เดี๋ยว เราต้องผ่านตำแหน่งที่ลุยๆกันก่อน
ทีทีที ก็ก็มีฮะมีมี
ครับ อ่ะเสทำงานจนถึงปีไหนถึงเกษียณ หรือ early ก่อน
ผม หลังจากนั้นมา ผมไปอยู่ราชสิบเอ็ดประมาณสิบกว่าปี
ครับ
แล้วก็ย้ายมาอยู่ที่กองทัพภาคที่หนึ่ง
อ่า
นะ
ครับ
ในตำแหน่งนายทหารปฏิบัติการกิจการพลเรือน
นายทหารปฏิบัติการกิจการพลเรือน
การเมือง การกิจการพลเรือนฮะ
ไอ้ตำแหน่งนี้ทำหน้าที่อะไรครับ
ฮะ ก็เกี่ยวกับมวลชนนะฮะ
มวลชน
มวลชนฮะ
มวลชนก็คือม็อบดิ
ครับครับฮะใช่ฮะ
<laughs>
สมัยนั้นนายอาทิตย์ท่านเป็นแม่ทัพอยู่นายอาทิตย์ท่านอยู่นายอาทิตย์ท่านอยู่
โอ้
สมัยนายอาทิตย์
พลเอกอาทิตย์กำลังเอกเป็นเป็นเป็นผู้บัญชาการทหารบก
ครับครับครับ ตอนนั้นท่านยังไม่ได้เป็นฮะท่านครับครับ
ยังไม่เป็น นี่เป็นลูกน้องของ
ท่านเป็นผู้ช่วย ไม่ ไม่ใช่ครับครับครับ
ครับ อ๋อมีนายเป็น
ครับก็นายท่านอยู่ท่านอยู่ฮะ
ครับเสเฉิด
สมัยตอนที่ผมอยู่รู้สึกจะพลเอกพิจิตรกุลวณิชท่านเป็นแม่ทัพนะ แล้วก็นายอาทิตย์ท่านขึ้นไปเป็นผู้ช่วย
อ่า
นะตอนนั้นสมัยนั้นแล้วก็มาอยู่ทำงานอยู่กองกำลังรักษาพระนคร
ครับ
นะ
ครับ มาเล่นพระได้ไง
ชอบฮะศรัทธา
ชอบมาตั้งแต่ไหน
ตั้งแต่ลงจาก <laughs> ภูหินร่องกล้ามาเคยมีประสบการณ์มาแล้วเราก็
ตั้งแต่ผ่านสนามรบมาแล้วอืม
ชอบชอบฮะเพราะที่บ้านเขาสะสมพระไปเยอะ
ครับ ครับที่บ้านสะสมพระไว้เยอะ
มีฮะมีฮะ
มีอะไรบ้างครับ
ก็เยอะครับพระเยอะ
ครับ
มีหลายอย่างเลยคุณถ่ายรูปดูดิ
อันนี้อันนี้เป็นพระที่เก็บไว้ทั้งหมดเลย
ที่พระของผมทางนั้น
ครับ
ยังมีมากกว่านี้
ครับ
มีทางนั้นสนุกครับเพลินดี
เป็นคนสะสมพระ ไว้พอสมควร
ตั้งแต่ผู้ ผู้ใหญ่ทำสะสมไว้
ครับ ได้สืบทอดมาจากผู้ใหญ่หรือ
ผู้ใหญ่ทอดจากผู้ใหญ่
หมายถึงว่ารุ่นรุ่นพ่อหรือรุ่นแม่มีไหม
<laughs> ถึงรุ่นรุ่นของพ่อตานะฮะพ่อตาพ่อตาผมเอง
พ่อตาป่าทางพ่อตา
ฮะ พอแต่ฮะ ตอนแต่งงานมาพ่อตาให้พระผมมาเยอะ
ครับ
แล้วตอนหลังช่วงต่อมาผมก็ได้จากลุงแต่ลุงผมนี่
อ่า
ท่านอายุร้อยกว่าปีนะฮะลุงผมนี่ท่านจะบวชเณร พร้อมกับสมเด็จพระโกษาจารย์เจริญ
อ่า
นะฮะ
ครับ
สมัยนั้นสมเด็จโตท่านยังมีชีวิตอยู่เป็นเณรหลังจากท่านสึกมานะฮะลูกหลานท่านเก็บพระอยู่ลูกหลานท่านก็อายุเก้าสิบกว่า
ครับ ครับ
ท่านก็ มารู้จักกับผมสนิทกับผม
อืม
ท่านเห็นว่าผมเป็นคนที่ชอบพระเครื่องและเป็นคนที่รักของพวกนี้
ครับ
ไม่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 คล้ายว่าไม่ไม่ช่วย
ครับ
นะฮะเป็นคนที่รักของ
ครับ
ท่านก็เลยมอบให้ผมมา เป็นผู้ดูแลรักษาต่อ
อ๋อ ครับลุงอายุร้อยกว่าปี
ผมละ ลุงจริงๆอายุร้อยกว่า
ร้อยกว่า
แต่ลูกเนี่ยที่ผมได้จากลูกลูกลุงเสียไปลูกลุงลูกลุงเนี่ยอายุเก้าสิบกว่า
เก้าสิบกว่า
เก้าสิบกว่าตอนนี้เสียไปแล้วเสียไปแล้ว
เป็นเป็นสมบัติที่สืบทอดมาจาก
นะเสียทอดพวกนี้ ลุงเนี่ยหมายถึงว่าลุงที่เคารพนับถือกันนะฮะลุงหมายถึงว่าอย่างนั้น
ครับ
สืบทอดมาทางนั้นถ้าพวกนี้โดยมากจะสืบทอดมา
ครับ ทุกวันนี้เสใช้พระอะไรอยู่
ก็ก็ผมมีอยู่บ้างครับก็มี
ไหนไหนโชว์หน่อยนี่ที่หน้าอกเนี่ย ไหนไหนโชว์ให้ดูหน่อยว่าที่หน้าอกใส่ใส่พระอะไร
เพราะธรรมดาไม่มีอะไรมากก็มี
อ้าว
มีสมเด็จอยู่องค์หนึ่งนะสมเด็จ โอ้นี่ แล้วก็จะมีเหรียญป่าพ่อ
ครับ ครับ
พกเยอะฮะพกเยอะ
อ่ะแฟนเยอะเหมือนกัน
ฮะมีหลวงพ่อเงินเนี่ยพิมพ์ขี้ตาองค์นี้ฮะ
อ่า
พิมพ์ขี้ตาองค์นี้ก็จะมีหลวงปู่เอี่ยม หลวงปู่เอี่ยมวัดวัดหนังนะฮะอันนี้สมเด็จ พิมพ์ขอบล่างฟันหนู
อ่า
สมเด็จวัดระฆังอันนี้
อ๋อ พิมพ์ขอบ
นี่ฮะองค์นี้ฮะเขาเรียกขอบล่างฟันหนูจะมีขอบล่างฟันหนู
ครับ อันนี้ที่เป็นพระที่แฝงมาติดตัวมาตลอด
อ่าใช้ใช้ฮะผมใช้อยู่
เช่ามาจากไหนหรือเป็นเป็นสมบัติ
เดี๋ยวตอนผมไปอยู่ไปอยู่ภาคใต้ผมก็นำไป ไปใช้อยู่
ท่านท่านเคยอยู่ภาคใต้ด้วยเส
อยู่ครับผมไปอยู่ตอนผมจบเสร็จแล้วผมลงไปทำงานภาคใต้ ไปอยู่กองพลที่ห้า
อ๋อ ตอนตอนได้ได้เขาเรียกว่าเสแล้วเนี่ย
ครับครับจบ
ได้ไปไปอยู่กองพลที่ห้า
ครับ ครับอ่าผมไปอยู่กองทัพหลังจากกองทัพแล้วเราก็ได้เข้าโรงเรียนเสนะฮะท่านนายท่านเมตตา
อ่า ครับ
นะท่านเมตตาผมก็ได้เข้าโรงเรียนเส
ครับ
นะผมข้าพเจ้าเมตตาผมก็ผมปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่ภาคใต้
ครับ
ครับ
อันนี้ผ่านประสบการณ์มาโชคโชน
ก็ก็ก็มีฮะมีตอนช่วงนั้นอยู่ภาคใต้มันปีสองเก้าก็ มันก็ไม่มีอะไรมากมายฮะสถานการณ์ก็ยังไม่เลวร้ายเท่าไหร่
เท่าไหร่อ๋อ
นะฮะไม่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 เท่าละเมื่อก่อนยังเคย ไม่ไม่ไม่เลวร้ายเท่านี้
อันนี้อันนี้เป็นหลวงหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง
อ่าหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังเนื้อเงินหน้าทองฮะ
อันนี้เป็น เป็นหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังเนื้อเงินหน้าทองลงยา
ครับลงยาเนื้อเงินหน้าทองผมมีทั้งเนื้อทองคำก็มี
อันนี้เป็นสมบัติตกทอดมาเหมือนกัน
ฮะสมบัติตกทอดที่ได้มาจากนั้นอันนี้จะเป็นที่ผมเมื่อก่อนนี้ผมจะแขวนอยู่องค์เดียว
อ่า ครับ
องค์เดียว
ครับ
นะสร้อยห้าบาท
อ่าอันนี้อะไรครับ
อันนี้เหรียญป่าพ่อ
เหรียญปราบห่อ
อ่า อันนี้ผม
ครับ อันนี้เหรียญปราบห่อ
ครับเหรียญป่าพ่อ
ครับ
อันนี้เป็นหลวงพ่อเงิน พิมพ์ขี้ตาขาสามชาย
ครับ ฐานสามชาอ่ะครับ
สามชายฮะ
พระชุดนี้เคยแสดงปาฏิหาริย์อะไรไหมเส
อันนี้ผมมาห้อยทีหลังฮะ แต่เหรียญป่าพ่อนี่ผมหลังจากผมมาอยู่กรุงเทพแล้วผมก็จะห้อยประจำเหรียญป่าพ่อองค์นี้
อ๋อ อ๋อ ครับ เสตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
<laughs> มี เจ็ดสิบกว่าแล้วฮะ
ดูแลสุขภาพยังไง
ผมนี่เป็นคนชอบเล่นกีฬานะ
ครับ
ชอบเล่นกีฬาแล้วก็จะออกกำลังตลอดเมื่อก่อนผมจะจ็อกกิ้งตลอด
ครับ ครับ ครับ
ตอนไปอยู่ภาคใต้กับนายเนี่ยผมไปอยู่สองครั้ง
ครับ
ครั้งแรกหลังจากไปอยู่กองพลห้าแล้วผมไปทำงานที่คอหง
ครับ
อยู่กองกำลังผสมภารกิจไทยมาเล
ครับ
นะอยู่ทางนั้นที่หาดใหญ่
ครับ
นะอยู่ปีกว่า
ครับ
แล้วก็กลับมาอยู่กรุงเทพ
ครับ
อยู่ที่กรมสวัสดิการทหารบก
ครับ
นะฮะ ก็ทำงานที่กรมสวัสดิการทหารบก
เสเสตอนเป็นทหารเคยโดนยิงไหมเคยถูกยิงไหม
เคยฮะเคยถูกซุ่มเคยถูกยิง
ไม่เข้าไหมเข้าหรือไม่เข้าหรือไม่โดน
โดน โอ้ผมไม่โดนผมแล้วครับไม่โดนผมไม่โดนผมจะแค่ว่าไม่ไม่ไม่โดน
แคล้วคลาดมาตลอดเลยเหรอ
มีลูกน้องโดนกันเพราะพวกเขาโดนกันไม่ใช่
เออ
ฮะก็มี
มีเพื่อนรุ่นเดียวกันโดนยิงตายไหม
โอ้โหเยอะนะ
อืม
รุ่นผมเรียกเป็นนักบินเยอะเลย
อ่า
นักบินก็รู้สึกจะตายหลายคน
โดนโดนเครื่องบินยิงตกเหรอ
ในรุ่น ก็มีแค่มีมีหลายคนแล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่าในรุ่นผมเนี่ยจบมาสองร้อยยี่สิบกว่าคนเนี่ย
เครื่องบินโดนยิงตก อ่า
ตายไปแล้วเจ็ดสิบกว่าคน ตอนนี้เสียชีวิตเสียชีวิตเสียชีวิตจากการปฏิบัติการก็เยอะฮะช่วงนั้นเยอะตอนนั้นจะมีสถานการณ์ที่ไม่ปกติ
ไปตายศึกไหน
พวกเราไปทำงานแล้วเราก็พวกเราก็เสียชีวิตไปเยอะ เยอะเหมือนกัน
ขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs> เยอะฮะสมัยก่อนเยอะฮะ
สมัยก่อนเยอะ
ทหารเราเหนื่อยนะฮะ
แต่ก่อนนู้นถ้าเป็นทหารนี่คือเพื่อไปรบ
ครับ พวกเราเราเข้ามาเป็นหลักสูตรพิเศษผมเป็นรุ่นที่สาม
ครับ
หลักสูตรพิเศษครับ
หลักสูตรพิเศษมีถึงกี่รุ่นครับเส
แปดรุ่นฮะแปดรุ่น
มีหลักสูตรพิเศษมีแค่แปดรุ่น
นะมีแปดรุ่นฮะ
ดังนั้นต้องเข้าตามโรงเรียน
ครับครับต้องการช่วงเรียนเตรียมทหารผมไม่ได้เรียนที่นั่น
ตามตามระเบียบ ไม่ได้เรียนที่นั่น
ผมก็เรียนหลักสูตรแต่ผมไปเรียนที่โรงเรียนนายร้อยนะฮะ
อ่า
ปีกว่า
ปีกว่า
ครับครับก็ที่สถานที่แห่งนี้เขา ฝึกให้เราเข้มแข็ง
ครับ
ให้เรามีจิตใจที่ฮึกเหิม
ครับ
นะฮะสถาบันนี้สถาบันนี้ผมว่าเป็นสถาบันที่สุดยอดมาก
ครับเสครับทำไมทหารหนึ่งกองร้อยถึงพกพระหนึ่งกองพล ทหารกลัวตายหรือพระพุทธ
<laughs> อันนี้อันนี้ไม่จะกลัวหรอกฮะเป็นที่พึ่งทางใจเพราะเราขึ้นไปทำงานอย่างนั้นมันเสี่ยงเสี่ยงกับความตาย
ครับ ครับ ครับ
นะฮะก็ยังมีอีกครั้งหนึ่งที่ผมไปทำงานเมื่อปีสองสามผมก็ตอนนั้นเขมรแตกผมก็มีโอกาสไปทำงานที่ตาพระยา
ครับ ครับ ครับ
นะผมก็มีโอกาสเข้าไปทางด้านชายแดนอ่าก็จะมีอะไร เขตเขตชายแดนก็มีสแงบ้านสแง
ครับ
นะฮะ บ้าน ผมก็จะจำไม่ได้
ครับ
มีแต่เขตชายแดนเขาพนมป่าเขาพนมฉัตร
ครับ
ขันดอจะงันอะไรเงี้ยผมอยู่ตามแนวชายแดนนั้น
ครับผม ครับ
ก็มีโอกาสได้สัมผัสกับพวกเขมรที่เขาแตกทัพมา
ครับ
ตามแนวชายแดนก็มีโอกาส
ครับ
ได้สัมผัสกับเขา
ครับ
เราเห็นความทุกข์ยากของเขาแล้วเราสงสารฮะสงสารมากพวกนี้สงสาร
ใครว่าเมืองไทยไม่น่าอยู่เสียยืนยันหน่อยนะว่าเมืองไทยน่าอยู่ขนาดนั้น
โอ้เมืองไทยเราน่าอยู่น่าอยู่ที่สุด นะฮะและพี่น้องของเราเนี่ยเป็นผู้ที่มีน้ำใจที่ดีงาม
ไม่รู้จักกันก็ขอข้าวกินได้คนไทย
เราไม่เคารพ นะฮะ นะฮะ เราไปอยู่เราก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะเขาเดือดร้อนมาเราช่วยเขา
ครับ ครับ
นะ แล้วประสบการณ์ที่ผมได้รับเนี่ยผมอยู่ที่ราชสิบเอ็ดเนี่ยผมได้ประสบการณ์มาก
ครับ
ตอนผมลงไปอยู่ภาคใต้ผมก็ได้รับความเมตตาจากนาย
ครับ
ผู้บังคับบัญชาตอนนั้นนายผมท่านรองผอพล พอท่านขึ้นไปหอพลแล้วท่านขึ้นไปแม่ทัพท่านก็มาเอาตัวผมไปอยู่กับท่าน
ครับ ครับ
นายผมคนนี้ท่านน่ารัก นายคนแรกที่เป็นผอพลนี่ผมขออนุญาตเอ่ยนามท่านหน่อย
ได้ได้เบอร์เบอร์มาอยู่
ท่านเป็นบุคคลที่ผมเคารพนับถือท่านมาก
ไม่อยู่แล้วใช่ไหม
อยู่ให้ท่านอยู่เป็นพลเอกครับ
โอเค พลเอกอะไรครับ
พลเอกกิติรัตนฉายา
พลเอกกิติ
กิติรัตนฉายาท่านเป็น
ธนฉายา
เป็นผู้บังคับบัญชาที่ผมเคารพนับถือท่านมากและต่อมาก็มีโอกาสได้ไปอยู่กับท่านแม่ทัพ
ครับ
แม่ทัพอีกคนท่านเป็นคนดีมาก
ครับ
ดีมาก
ครับ
พลเอกปานเทพภูวนาถนุรักษ์
ครับ
ผมไปอยู่เป็นฝ่ายเสประจำตัวท่าน
ครับ
ตอนท่านเป็นแม่ทัพเอาผมไปอยู่ด้วย
ครับ
ท่านเป็นบุคคลที่ผมเคารพถือมาก ผมคิดว่าในกองทัพเราเนี่ย ท่านเป็นแบบอย่างที่ดีของกองทัพของนายทหารที่ดี
ครับ พลเอกอาทิตย์กำลังเอกเป็นไงบ้างตอนสมัย
ดีฮะท่านดีมากดีสมัยก่อนดี
ท่าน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 รบเก่งไหมรบเก่งไหม
ผมว่าท่านเก่งนะท่านเก่งมากนะอยู่กับท่านตอนนั้นเฮ้ยตอนนั้นก็
ครับ ครับ
ไปอยู่นี่ผมไปอยู่กับมีคนที่จะ ตอนผมเป็น ย้ายจากราบสิบเอ็ดไปเนี่ยผมไปรายงานตัวเสร็จ มีนายทหารอีกคนหนึ่งท่านชื่อพันเอกพิษเกิดผล พี่พิษเกิดผล
พิษเกิด ครับ
นะฮะท่านอยู่พันสอง
ครับ
ผมอยู่พันหนึ่งพอท่านเจอตัวผมปั๊บ ท่านเฮ้ยเฮ้ยเชิญไปอยู่กับฉันผมให้ผมไปทำอะไรพี่ผมไม่รู้เลย
อ่า
ผมขึ้นไปท่านก็จะช่วยฝึกผมทางด้าน หนังสือ
ครับ
ให้ผมทำงานหนังสือเธอต้องอยู่ทำอย่างเงี้ย
ครับ
ให้ผมออกไปบรรยายสรุป
ครับ
ไปบรรยายสรุปตามว่า เยาวชนกับความมั่นคงของชาติ
ครับ
ถ้าออกไปผมท่านก็ส่งผมไปเรียนฝึกการพูดผมพูดไม่เก่ง
อ่ะ
ไม่ค่อยเก่ง
หนาวโอ้ยฝึกเยาวชนของชาติบอกว่าจะอ่า
ไม่ค่อยรู้ เมื่อก่อนผมไปฝึกครับตอนนั้นก็ออกบรรยายตามโรงเรียนต่างๆร่วมกับพวกปลัด
ครับ
ปลัดที่ที่อยู่กับผมตอนนี้ท่านก็จะมีชื่อเสียงก็อยู่ปลัดโดงมีหลายคนฮะ มีจบจากธรรมศาสตร์มา
สมัยก่อนนี้ความมั่นคงเป็นเรื่องที่ใหญ่
วิวิเชียรวิเชียรชวลิตนี่ไงวันนี้ท่านดังมาก
ครับ สมัยก่อนนู้นเนี่ย
ความมั่นคงนายอาทิตย์ท่านเก่งฮะ
ความมั่นคง ความความมั่นคงในสถาบันการศึกษาทหารต้องไปไปต้องไปลง
เราเราไปบรรยายผมบรรยาย
ต้องไปอยู่
ฮะเกือบทั่วเหมือนกันหลายหลายโรงเรียนหลายหลายฮะหลายโรงเรียนฮะ
หลายๆโรงเรียน เดี๋ยวนี้เนี่ยคนนึกภาพนั้นไม่ออก
ไป ครับ แล้วจะมีอยู่ปีหนึ่งปีสองเจ็ดผมมีโอกาสไปทำงานที่ประจวบ
ครับ
นะฮะก็ไปได้ไปทำงานที่ประจวบผมไม่เคยคิดเลยให้เมืองประจวบเป็นเมืองที่เงียบแต่ที่ไหนได้
ครับ
โอ้โหเป็นพื้นที่ที่ที่มันมีสิ่งที่ผิดกฎหมายเยอะ
อัน ครับ
ก็คือไปทำงานที่นั่นก็ได้รับประสบการณ์จากที่นั่นนะฮะ
ครับ ครับ เส ครับ พระที่ได้ตกทอดมรดกเนี่ย มีคนมักกล่าวหาเราอยู่เสมอๆว่า ไม่แท้ อาเสต้องเคยได้ยินว่าเออเออมีเสรู้สึกยังไงกับพวกเรานี้ว่าเฮ้ย
<laughs> มีฮะมี ก็อันนั้นเป็นความคิดเห็นของเขาฮะ
ครับ
ความคิดเห็นของแต่ผมเนี่ยผมศึกษาเรื่องพระเครื่องเนี่ย ผมก็ดูพระเป็นบางอย่างไม่เก่งนะฮะไม่รู้ไม่ค่อยไม่เก่ง
ครับ ครับ
แต่ผมจะอาศัยที่ว่า ไปขอความรู้จากท่านผู้ทรงคุณวุฒิ
ครับ
หลายๆท่าน
ครับ
ซึ่งท่านให้ให้ความเมตตาผม
ครับ
นะฮะให้ความเมตตาผม อย่างเช่นจะขอเอ่ยนามท่านนิดนึง
ได้ครับ
อาจารย์ทงศักดิ์จวงสวัสดิ์
ครับ
อาจารย์วิวัฒน์เรืองพรสวัสดิ์
ครับ
อาจารย์หัวลพบุรี
ครับ
อาจารย์เทพเชียงราย
อันนี้ตำนานสมเด็จทั้งตำนานตำนานชุบเยือนจาอังคีทั้งนั้น
อาเทพ เออนี่ผมจะมีโอกาสไปศึกษากับท่านไปดูกับท่าน
ครับ
นะท่านก็ให้ความเมตตา
ครับ
หลายคนท่านหลายท่านครับมีเยอะหลายท่านอาจารย์ดุกพัทยาท่านก็เคยมานั่งคุยกับผมที่นี่
ครับ
ท่านให้ความเมตตาครับพวกนี้ เราไปขอ
อ่า เสครับพูดถึงวงการพระนิดนึงครับ ว่าวงการพระเนี่ยเป็นไงบ้างครับ ตั้งแต่มา
เรายังจะต้องนึกถึงว่าวงการพระเรานี่เราจะลืมซะไม่ได้เลย
ครับ
ที่จะทำให้สมาคมพระเครื่องเราเนี่ยโด่งดังมาจนบัดนี้เป็นที่นิยมชมชอบนี่ เราจะต้องนึกถึงบุญคุณของสมาคมพระเครื่อง
ครับ
ของพันทิพย์เขา
ครับ
ที่เขาเป็นปลุกกระแส
ครับ
ทำให้พระเครื่องเป็นที่
ยอมรับ
ยอมรับแพร่หลายไปถึงต่างประเทศ
ครับ ครับ
ผมนี่ก็โชคดีได้มีโอกาส นะไปกับน้องๆโอกาสว่าไปจัดประกวดพระเครื่องที่ต่างประเทศ
ครับ
ที่รัฐยะโฮ
อันนี้ครับ ไปเคยไปประกวดพระที่รัฐยะโฮ
ประกวดพระรัฐ เราไปลงเราเราไปกันก็ รัฐยะโฮบารูนี่มันจะเป็นเขตพื้นที่ติดต่อกับสิงคโปร์
ครับ
ออกจากด่านไปถึงรัฐยะโฮ
แล้วก็ถึง
ก็ไปประกวดประกวดพระที่นั่น
พวกสิงคโปร์พวกสิงคโปร์ข้ามมาประกวด
มาส่งเยอะฮะมาส่งประกวดเยอะแล้วก็เรารู้จักคนที่นั่นเยอะ
ถ้ามีโอกาสเราจะไปตามคลิปเพื่อมีคนเป็นสปอนเซอร์
มีฮะ ฮะเราไปกันตอนนั้นน้องๆเขาเก่งฮะน้องๆเขามา
ครับ
เมื่อก่อนสมัยก่อนผมอยู่ตึกเขียว
ครับ
อาจารย์ก็เคยไปเยี่ยมผม
ครับ
พามากับหน้าภูมินายก็มาหาผมอาจารย์อาจารย์ท่านเก่ง
นี่เป็นเพื่อนน่านภูวนายเหรอ
ผมผมกับหน้าภูมินายก็สนิทกันฮะ หน้าที่ก็สนิทกันอยู่ เมื่อก่อน
อาจารย์อาจารย์อาจารย์พูดพูดนิดนึงครับอาจารย์ธวัชชัยตะวันธวัชเข็มครุฑ
ก็เคยดูพระด้วยกัน
พูดถึงวงการพระนิดนึงครับ พูดถึงเสก็ได้ชมเสหน่อย
ว่าไงนะ
ไม่ต้องชม
ก็ได้ พูดชมเสหน่อย
ไม่เอานะ
ฮะ
พูดถึงเสหน่อย
อ้าว อ้าวท่านพลตรี เฉิดวิทย์กองจินดาเนี่ยเป็นผู้มีมีบารมี
ครับ
นะใจอย่างแก้แม่น้ำ
ครับ
เป็นผู้ให้กับให้
ครับ
และเป็นผู้ให้มากกว่าเป็นผู้รับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเป็นที่รักใคร่เคารพนับถือของทุกคนที่รู้จัก ท่านเป็นผู้มีน้ำใจ
ครับ
ที่ผมต้องมาอยู่ตรงนี้ก็เพราะท่าน
อ่า
แนะนำและก็ชักชวนมา
ครับ
เพราะฉะนั้นเป็นบุคคลที่น่าเคารพนับถือ
อาจารย์มาขอผม
เรื่องพระ
ครับ
ท่านก็ ถ่อมตัวกระทั่งท่านเป็นท่านก็บอกว่าไม่เป็นอ่ารู้ท่านก็บอกไม่รู้
ไม่ไม่ไม่กันนะ
เออ
มีความรู้น้อยครับผมไม่ได้ไม่เป็นฮะมีความรู้น้อยครับ
อ่าแต่สรุปแล้วก็เป็นที่ยอมรับของสังคม ว่าท่านเสเนี่ยมีความรู้จริง เพราะฉะนั้นเรื่อง หลวงพ่อเงินท่านก็ให้เกียรติผม มีอะไรก็มาถาม
อ่าแต่
เนี่ยผมชอบใจท่านตอนเนี้ยกระทั่งท่านรู้ท่านก็บอกว่าไม่รู้แต่ความจริงอะท่านรู้
ไม่ใช่รู้ รู้รู้รู้บางอย่างครับรู้ไม่หมด
รู้มากกว่าอาจารย์อีกเหรอ
แล้วก็มาถาม
อ่า
ฮะ
ว่าแท้หรือไม่แท้จริงหรือไม่จริง
ครับ
เพราะฉะนั้นท่านพูดมาคำหนึ่งเมื่อกี้เนี่ยผมภูมิใจ
อ่า
ท่านบอกเฉพาะหลวงพ่อเงิน ยกให้กับอาจารย์ธวัชเข็มคุด
อ่า
ถ้าหากพระธกดานยกให้อาจารย์โกงศรีสวัสดิ์
ครับ
นี่
แค่นี้ครับสวัสดีครับ